วันนี้มาอู่ Mactec แต่ผมอ่ะจะให้ปักกับมันนั่งไปกับ Mactec ก็คือนั่งแลมโบอ่ะ Mactec นี่โคตรโหดอ่ะ <laughs> อยากเห็น อยากให้มันลองนั่งสัก3เกียร์จะเป็นยังไงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย <laughs> ป๊าบ
ใส่สายไฟแล้วก็ ท่อน้ำเนี่ยสองเส้นต่อก็เรียบร้อยแล้ว
แม็ก
ฮะ
ว่างป่ะ
ว่า
พาไอ้นี่มันไปนั่งรถแลมโบหน่อย
อ๋อได้
ได้ไหม
ได้เด็กทำไมอ่ะ
เปล่ากูอยากให้มันลองนั่ง
อ๋อ
ไปนั่งหน่อยนะอยากรู้แล้วถ่ายคลิปด้วย
ได้ดิได้ดิได้ดิ
เดี๋ยวฝากด้วยนะ
ได้ได้ได้
โอเคนี่อันนี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
ได้แล้วก็เหลือมาต่อท่อน้ำสองเส้นแล้วก็สายไฟแล้วก็เสร็จแล้ว สายไฟก็เดินเสร็จแล้วก็เหลือยัดเข้าไปก็จบแล้ว
จบแล้วใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวจะไป test วิ่ง
โอ้โหอินเตอร์ Mactec กูเพิ่งเคยเห็น <laughs> รู้ว่า
CNC นะเว้ย
CNC โอ้โห
เอ อ
คันนี้กี่มานะ
ประมาณ700-800
700-800 มาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีเดี๋ยวให้แม็กพาไอ้ปักไปนั่งรถหน่อย มันชอบหลับนะระวังนะ
เหรอ
มันชอบหลับ
หลับลงเหรอ
ไม่รู้ ถ้ามันเป็นลมปลุกมันด้วยนะเอาแค่3เกียร์ว่าตืดตืดตืดเอาแบบ2เกียร์ก็ได้ตืด
ให้กูปลุกหรือให้กูไปส่งโรงพยาบาล
<laughs> แล้วแต่มึงเลย
ไอ้เชี่ยแล้วมันไม่นั่งเองวะ ฮะ
<laughs> นั่นสิครับพี่
อะไรนะ
นั่นสิครับ แกทำโทษ
ทำไมไม่มานั่งเองวะมันส่งมึงมานั่งทำไมวะ
แกทำโทษผมครับ
ฮะ
แกทำโทษผมครับ
หรอกูไปทำอะไรมา
ครับ ผมหลับครับ
เมื่อกี้เหรอตอนนั่งรถมา
ไม่ครับวันไป สนามช้างอะครับ หลับ
อ๋อตอนขับรถไปบุรีรัมย์
ใช่ครับ
ทางไกลไม่อยู่เป็นเพื่อนมัน มึงหลับใส่
<laughs> ครับ อันนี้เป็นลัมโบกินี่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เป็นลัมโบกินี่อะไรครับ
อเวนทาดอร์
อืม
LP 700-4
ครับ อันนี้วิ่ง0 ถึง 100ได้กี่วิครับเนี่ย
ประมาณ 2.9
2.9
3 วิ 2.9 ประมาณนั้น
โอ้โห แล้วคันนี้แบบมาถึงก็คือ ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมครับ
ทำแล้วก็ทำไปนิดหน่อยก็มีท่อมีกรอง
ครับ
KNN มีท่อไอเสีย
ครับ
ไข่น็อตแล้วก็ไออะไรนะแล้วก็
ครับ
reflash ECU ละ
ครับ ทำทั้งหมดนี้ระบุราคาได้ไหมครับพี่
ก็ไม่เยอะครับก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแค่
อืม
ก็ เดี๋ยวนะ ประมาณ300,000 บาทอ่ะ
อ๋อครับ ก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
อืม
basic เขาเรียกว่า stage หนึ่งเลย
stage หนึ่งอืมครับ
คือ stage แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันนึกออกปะ
ครับ
แต่ละที่เขาก็บอกอย่างนี้เขา stage หนึ่งไม่เปลี่ยนท่อไม่เปลี่ยนกรอง
ครับ
อะไรแฟตอะไรของเขาอ่ะ
ครับ
แต่ถ้า stage หนึ่ง ที่กูเนี่ย
ครับ
คือทำแค่รอบนอกไม่รื้อเครื่อง
ครับ
stage สองนี่คือรื้อแล้วนะ
ครับ
บางคน stage สองยังไม่รื้อเลยนะ
อืมครับ
ก็แล้วแต่
แล้วสำหรับแบบ ลัมโบเนี่ยครับกับรถบ้านเนี่ยอันไหนขับแบบ ง่ายกว่ากันครับ
อ๋อ
ยากกว่าไหมครับ
แน่นอนไอ้รถบ้านมันขับง่ายกว่าอยู่แล้วแลมโบหนึ่งคือ เฉพาะรุ่นอเวนทาดอร์นะมันกว้างมันใหญ่
ครับ
แล้วก็มันออกแนวสปอร์ตซิ่งซิ่งหน่อยอ่ะมันก็ความสบายมันก็น้อยอะเห็นป่ะ
ครับ ครับ
ขับอยู่ในซอย
<laughs> เจอเนิน
เอออยู่ในซอยแบบ ไม่ได้ขู่ขาอะไรมันก็สะเทือนกึกกักกึกกักกุกกุกกุกแล้วอ่ะมันไม่นิ่มนวลมันรถบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็
แล้วแต่คนใช้งานนะครับ
ใช่แต่ถามว่าขับใช้ทุกวันได้ไหม
อืมครับ ครับ
มันก็ได้อ่ะบางคนแบบต้องยี่ห้อนี้ถึงจะขับใช้ทุกวันได้
ครับ
ไม่หาไม่เห็นเกี่ยวเลยมึงแล้วแต่มึงว่าแบบ
ครับ
ไอ
ความชอบใช่ไหมครับ
ดีกรีมึงแบบเลเวลมึงอยู่ตรงไหนวะถ้าเลเวลมึงไม่ซิ่งอ่ะมึงก็ต้องหารถสบายสปอร์ตสปอร์ตแบบสบายสบายขับถูกป่ะ
ครับ ครับ
แต่อย่างเลเวลกูแบบโคตรซิ่งอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เออกูขับอย่างนี้ขับทุกวันก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหาเลยกูเลย
ครับ
ประมาณนั้น
อืมอืมครับ
บางคนเอ้ยต้องยี่ห้อนี้ขับใช้ทุกวันได้จริงกูก็ขับใช้ทุกวันได้จริงก็เห็นอยู่
ครับ <laughs> นึกออกครับ
นึกออกป่ะ อืม
โอ้
คือมันแล้วแต่เลเวลตัวเองด้วยเพิ่งเอาตัวเองไปตัดสินคนอื่นกูยังไม่เอาตัวเองไปตัดสินคนอื่นเลย
ครับ อืมครับ
เออมันคืออยู่ความชอบอ่ะก็กูชอบกูอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
กูขับ90แม่งลำบากกว่านี้อีก ถูกไหม
<laughs> ครับ
อืม อ้าว น็อกไปซะแล้ว เป็นลมเวนชิบหาย ตากล้องยังไงวะเนี่ย อ้าว น็อกไปซะแล้ว เป็นลมเวนชิบหาย ตากล้องยังไงวะเนี่ย
A few moments later. 1 hour later.
เลิกนะครับ โอ้ยสั่น สั่น
แรงอ่ะ
โอ้โหแรงเกิน เมื่อกี้ทำไมมันถึงหน่วงหน่วงแบบผมรู้สึกหน่วงแล้วแบบ
ฮะ
เหมือนมันเลือดมันไปลงปลายตีนไงไม่รู้ว่า โอ้โห ใจสั่น พี่แม็กครับแล้วอย่างนี้ค่าพวก maintenance อะไรอย่างนี้แบบค่อนข้างสูงไหมครับสำหรับ
ฮะ ก็สูงครับ
ต่อปีใช่หรือเปล่า
อ๋อต่อปีไม่สูงหรอกเพราะไม่ค่อยไม่ได้ขับ <laughs> จอดซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
เออไม่สูงเลยโอ้ยทัวร์รถบ้านนี่เพราะแม่งไม่ได้ขับเลย
ไม่สูงเลยครับ อืม
เพิ่งจะเอามาขับเพราะแม่งเนี่ย
ครับ อุ้ยแต่ตอนชูดแรงๆนี่เหมือน take off เครื่องบินเหมือนกันนะครับ
ใช่ก็แรงดึงก็จีกว่า
ครับ ลืมไปเครื่องบินผมก็หลับ <laughs> เครื่องบิน
เหรอ
take off ก็น็อกเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
ไอ้เชี่ยหน้าจับมึงไปนั่งรถแดกกูชิบหายเลยวะ
ก็ล่าสุดพี่นั่งของ รถซ้อมพี่อะครับก็วิ่งไปอ้วกเลยไม่ไหว
อ๋อเหรอ
มึนหัวใช่ครับ แต่แบบพอนั่งบ่อยๆอะไรบ่อยๆก็แข็งขึ้นแล้วทุกวันนี้
อ๋อ
แข็งได้เท่าที่พี่เห็นนะครับเมื่อกี้ หักเลยครับ อันนี้เปิดยังไงครับพี่
นี่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ล้วงแล้วดึงขึ้น
ป๊าบเป็นไงแม็ก
ฮะ
<laughs>
สบาย หลับสบาย
หลับสบาย
หลับสบายบาย Mactec
หลับสบาย by Mactec มึงขายที่นอน <laughs> เฮ้ย มึงเห็นเมื่อกี้มึงเห็นอะไรปะ
ฮะ
เมื่อกี้ ตอนนี้มึงซัดมึงหันไปมองปะ
ไม่ได้มองมีอะไรวะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
อ๋อลูกน้องมึงไง
ทำไม
หลับ
หลับ
ขับนิ่มจัด แม่งหลับเฉยเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
แม่งหลับใส่เลยเหี้ย
หลับใส่ด้วย
เออ
เดี๋ยวไปดูคลิปนะโอเค thank you ไปละเดี๋ยวรอบหน้าให้มันมานั่งใหม่
เออได้ได้
โอเค ปักเป็นไง
ไม่เอาแล้วครับ ไม่หลับแล้วครับ
มึงหลับอีกกูจะให้นั่งอีก
ยังไม่หายสั่นเลย <laughs> ดูดิ
อะไร ถ้าหลับอีกกูก็ให้นั่งอีกบอกตรง
มอไซค์ยังแค่100เดียวเองที่ผมขับผมไม่เคยขับเกิน100สักครั้งเลย
เมื่อกี้ออก launch control เนี่ยนะเว้ย
โอ้ยล้อฟรี
ไม่ฟรีเลย อย่างนี้เลยป๊อดป๊อด
ตอนแรกผมก็มองเงี้ยแล้วก็มองทางได้แป๊บเดียว ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
ที่นอน by Mactec จบคลิปแค่นี้แหละ
หลับสบาย
มึงจะนอนอีกไหม
ไม่ครับ
นอนอีกเดี๋ยวกูให้นั่งอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวทีนี้กูขับให้เองด้วย
ไม่เอาแล้วครับ
บอกตรงๆนะถ้ามึงหลับอีกทีนี้กูจะขับให้เองแล้วรถ ไม่ต่างกันเลยกูบอกแค่นี้เข้าใจ
ครับ
เออ